สวัสดีครับพี่น้องชาว Hardware House นะครับท่านกำลังอยู่กับ channel ของ Hardware House และก็พี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้พี่ดนัยมีความยินดีมากๆนะจะพาพี่น้องมาเยี่ยมชมนี่เลยครับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของแบรนด์ ZINSANO นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญของแบรนด์เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับสินค้าหน้าตาจะเป็นยังไงสเปคจะดีแค่ไหนเหมาะใช้กับใครนะครับโรงงานแม่บ้านหรือว่าออฟฟิศนะครับเดี๋ยวตามพี่ดนัยไปชมกันเลยครับว่าน่าใช้แค่ไหนครับตามไปเลยครับ โอเคนะครับและนี่ก็คือเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของแบรนด์ ZINSANO นะครับผม รุ่นนี้นะฮะต้องบอกว่าเหมาะมากๆนะฮะกับการใช้งานไม่ว่าจะเป็น โรงงานอุตสาหกรรมออฟฟิศทั่วไป หรือว่าบ้านก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าแรงดันของเขาสูงถึง 130 บาร์ แล้วในเครื่องนี้ยังมีข้อดีด้วยนะฮะซึ่งสามารถปรับแรงดันได้ด้วยว่าต้องการแรงดันมากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่ว่ากดครั้งเดียวแล้วออก 30 บาร์ได้เลย เดี๋ยวจะใช้งานยังไง เดี๋ยวพี่ดนัยลองแนะนำดูนะครับโอเคนะครับ มาดูสเปคและคุณสมบัติกันบ้างนะครับ เจ้าเครื่องนี้นะฮะก็คือ ZINSANO รุ่น PR 1301 นะครับผมหรือว่า 130 บาร์นั่นเองนะครับ ตัวนี้ใช้กำลังแรงไฟทั่วไปเลยนะครับ ไฟ 220 ไฟบ้านทั่วไปของเราใช้ได้เลย แล้วก็มอเตอร์เนี่ยอยู่ที่ 3 แรงนะครับ ตัวนี้มีระบบความป้องกันมาตรฐานด้วยนะครับ ระบบมาตรฐานอยู่ที่ IPX5 ด้วยนะฮะกันน้ำกันฝุ่นนะส่วนอัตราการไหลของน้ำนะครับอยู่ที่ 500 ลิตรต่อ 1 ชั่วโมงนะฮะต้องบอกว่ามหาศาลมากๆนะครับผมอาจจะเปลืองน้ำนิดหน่อยนะ แต่ว่ามันใช้งานได้จริง ส่วนทางด้านเสียงในการทำงานนะครับพี่ดนัยบอกได้เลยว่าเบามากๆนะฮะอยู่ที่ 90 เดซิเบลเองต้องบอกว่าเบามากๆไม่รบกวนการทำงานเลยครับส่วนน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 16 หรือว่า 17 กิโลเองเมื่อต่อเรียบร้อยนะฮะส่วนอุปกรณ์ให้มาครบครันนะครับ พร้อมใช้งานทันทีนะฮะสายนี่มีความยาวอยู่ที่ 8 เมตรนะครับผมปืนนี่สามารถ ปรับได้นะแรงดันเป็นกระจายแบบฝอยหรือว่าเป็นแบบรูเดี่ยวนะฮะต้องบอกว่า ZINSANO ออกแบบเครื่องฉีดน้ำมาได้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับผมส่วนแบรนด์ของ ZINSANO นะครับมาตรฐานเนี่ยเป็นมาตรฐานของอิตาลีอยู่แล้วนะครับผมรับประกันอยู่ที่ 1 ปีนะฮะสามารถซื้อจาก Hardware House สาขาไหนก็ได้มาเคลม Hardware House สาขาไหนก็ได้นะครับนี่คือเราได้ของแท้แน่นอนนะฮะถ้ามั่นใจว่าซื้อจาก Hardware House นะครับมาดูว่าการทำงานมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามพี่ดนัยไปชมครับ และนี่นะครับก็คือตัวเครื่องนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้ารูเข้าสายน้ำดีก็คือตรงนี้นะฮะแล้วก็สายฉีดน้ำก็คือสีเหลืองนะครับ หรือว่าทองเหลืองนี่เองนะครับผมก็สามารถเอาสายของปืนมาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคือการปรับบาร์นะฮะเพราะว่าเจ้าเครื่องนี้นะฮะสามารถฉีดน้ำแรงดันได้ถึง 130 บาร์นะฮะเราก็หมุนตัวนี้ปรับบาร์เอาได้ว่าเราต้องการแรงดันน้ำมากน้อยแค่ไหนก็ปรับบาร์จากตรงนี้เอานะครับผมน้ำก็จะออกมาความแรงเนี่ยต่างกันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเกจวัดทั่วไปนะฮะ ส่วนโฟมนะครับสามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าเป็นน้ำยาเอาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นโฟมแบบถังใหญ่ๆนะครับเราสามารถเอาสายตัวนี้นะครับดึงออกมาแล้วก็จุ่มที่ถังโฟมได้เลยนะครับผมพร้อมใช้งานสะดวกสบายนะฮะสามารถเคลื่อนย้ายไปไหนได้ง่ายเพราะว่ามีรถเข็นให้แบบนี้เลยครับผม และนี่นะครับก็คืออาวุธของเจ้า ZINSANO เครื่องนี้นะฮะก็คือตัวปืนฉีดน้ำนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ข้อดีก็คือสามารถดันขึ้นนะฮะแบบนี้นะครับมันจะดูดแค่โฟมออกจากรูนี้นะครับผมแต่ถ้าเราต้องการฉีดน้ำนะครับกดลงมาเหมือนเดิมนะฮะมันก็จะฉีดแค่ตัวน้ำออกไปต้องบอกว่าเขาคิดมาค่อนข้างที่จะดีมากๆนะฮะของแบรนด์ ZINSANO ไม่ต้องมีอุปกรณ์ถังโฟมอะไรมาต่อที่ตรงนี้ให้ยุ่งยากและเกะละกะนะครับจับตรงนี้แล้วก็ฉีดได้เลยต้องการโฟมก็ดันออกไปนะฮะต้องการใช้น้ำก็ดันเข้ามาแค่นี้เองครับต้องบอกว่าดีมากๆนะฮะสายความยาวก็เพียงพอนะฮะอยู่ที่8 เมตรนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่เป็นนายอยากแนะนำพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะครับซึ่งราคานะฮะเจ้าเครื่องนี้บอกว่า 11,545 บาทนี่คือราคาสมาชิกนะฮะต้องบอกว่าถูกมากๆกับสเปคที่ให้มาแล้วก็แบรนด์ของอิตาลีขนาดนี้นะฮะต้องรีบจัดแล้วนะครับเจ้าเครื่องนี้นะฮะสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนเราจะมีบูธของ ZINSANO อยู่แล้วก็มีพนักงานคอยแนะนำนะครับหลายๆท่านอาจจะต้องการอีกรุ่นไหนก็มีสเปคของรุ่นนั้นๆให้เหมาะกับการใช้งานของแต่ละท่านได้เลยนะครับผม และไม่ต้องกังวลนะครับว่าซื้อของจาก HARDWAREHOUSE เราจะเป็นของที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับเพราะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่นะครับก็คือได้ของแท้แน่นอนนะครับที่ซื้อกลับไปนะฮะและหากพี่น้องท่านใดนะครับไม่สะดวกมาที่ HARDWAREHOUSE นะเดี๋ยวพี่ดนัยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็สามารถเข้าไปแล้วก็กดซื้อสั่งได้เลยนะครับผมเรามีบริการจัดส่งให้จนถึงหน้าบ้านของลูกค้าทุกท่านเลยครับต้องบอกว่า HARDWAREHOUSE เรานี่เข้าใจช่างอย่างมืออาชีพจริงๆครับผม และก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับคลิปนี้นะฮะพี่ดนัยต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วคลิปหน้าจะเป็นสินค้าอะไรนะครับ กดติดตามไว้นะครับแล้วตามไปเจอกันกับพี่ดนัยในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ